มาในข้างบนเหมือนกันนะครับเพราะเวลาตัวเลขถ้ามันมาเหมือนกันสองงวดเลยมันจะไม่มาพี่สังเกตดูได้ เห็นไหมครับ เจ็ดสองมาอีกไหมเจ็ดสองมาอีกไหมผมตัดให้เลยครับถ้ามาในชุดตำแหน่งเดียวกันชุดตำแหน่งเดิมเวลาเฮียตีคำนวณไม่มาไม่มาครับผมพูดได้เลยครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึงครับ โอกาสมาน้อยมากเพราะฉะนั้นเราได้ตัวเด่นละศูนย์ แปด สาม แปดงวดนี้สวย เออเริ่มเห็นเริ่มเห็นแนวทางหนึ่งกรกฎามาพังๆแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ตารางให้ทุกคนได้ดู อ่ะทุกคนเข้าใจอย่างที่ผมพูดไหมทุกคนเข้าใจที่ผมอธิบายไหม ทุกคนเข้าใจที่ผมอธิบายไหม อ่ะใครเข้าใจแนวทางที่ผมอธิบายบ้างครับ ตัวเลขแนวทางต่างๆทำไมเลขเฮียติถึงเข้ามาได้สี่งวดทำไมเลขตารางถึงแตกสามตัวแตกสองตัวเข้ามาได้หลายๆงวดงวดที่แล้วผมจะให้ดู งวดที่แล้วแปดเจ็ดสอง นะครับงวดที่แล้วแปดเจ็ดสองเนี่ยผมจะให้ดูนะสำหรับคนที่มาใหม่เพราะว่าบางคนเนี่ยเขายังไม่เคยรู้จักเฮียตีคนรักหวยเพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเขาคำนวณเวลาเขาดูไลฟ์สดเขาก็จะแบบเฮ้ยไอหมอนี่มันเชื่อได้ไหม ไอคนนี้มันแม่นจริงหรือเปล่าเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายน รัฐบาลไทยออกอะไรครับ รัฐบาลไทยออกอะไรครับ รัฐบาลไทยออกอะไรครับงวดที่ผ่านมาครับ แปดเจ็ดสองใช่ไหมครับทุกคน สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่องวดที่ผ่านมาหวยรัฐบาลไทยออกอะไรครับ แปดเจ็ดสองใช่ไหมครับ แปดเจ็ดสองใช่ไหมครับมีใครเห็นเลขในตารางแปดเจ็ดสองบ้างครับ อ่ะนี่คือ จะพูดว่ารีวิวก็ได้จะพูดว่ารีวิวก็ได้นี่คือของงวดที่แล้วเด่นสองกับเจ็ดครับมาครับ สองตัวเลยครับ ข้างบนครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมใบแนวทางใบขาวเนี่ยใบตารางเนี่ยทำไมถึงชอบออกข้างบน ตะกี้นี้พี่เห็นไหมผมไล่แนวทางมาให้พี่ดู ผมไล่มาให้พี่ดูจุดมาให้พี่ดูว่าตัวไหนซ้ำตัวไหนโอกาสมาที่ผมจุดเนี่ยจุดมาจากข้างบนทางนั้นเลยนะครับ ตัวเด่นของแต่ละงวดเนี่ยนะครับมาจากข้างบนนะครับดึงจากข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกครับที่ใบแนวทางใบนี้เนี่ยจะเข้าสามตัวบนจะเข้าสองตัวบนไม่แปลกครับไม่แปลกครับ ไม่แปลกครับ เข้าใจไหมครับไม่แปลกครับเพราะผมดึงแนวทางเวลาผมคำนวณผมคำนวณจากข้างบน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 หมดเลย แปลกไหมไม่แปลก อ่าเข้าใจนะเข้าใจนะ ทีนี้ใครที่เป็นคอเลขลอตเตอรี่สองตัวล่าง สองตัวล่างเนี่ยผมจะแยกไว้ให้ อยู่ในกลุ่ม สองตัวล่างผมจะแยกไว้ให้อยู่ในกลุ่มเรียกว่าสายด่วนรัฐบาลไทยใบแดงมันจะมีแต่เลขสองตัวสามหางมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับมีแค่สามหางเท่านั้นนะครับเป็นเลขชุดสองตัวล้วนๆมีแค่สามหาง ใครอยากได้ให้เข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างไม่ต้องเสียเงินเข้ากลุ่มไม่ต้องสมัครอะไรเด็ดกดแชร์ทิ้งไว้กดบันทึกทิ้งไว้แล้ววันที่หนึ่งกลับย้อนมาดู ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงไหม นะครับ เลขแรกสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้หางแรกที่ผมจะตัดให้ครับ เลขวิ่งสักตัวค่ะเฮีย วิ่งสามครับงวดนี้ครับ ใครอยากได้ชุดสองตัวนะครับใครอยากเข้ากลุ่มเฮียตีนะครับมีแนวทางหวยลาวหวยรัฐบาลไทยหวยฮานอยนะครับ ขอเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าฟรีนะพี่กุ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ สามแปดครับ สี่เจ็ดครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่คือสูตรเฮียตี คำนวณกันให้ดีแหมอย่างโคนันเลยนะเออคำนวณกันแบบว่า เจ็ดศูนย์ต้องมาค่ะจัดไปครับ ได้ห้าสามแปดมาค่ะเฮีย สามตัวชุดแรกครับที่ผมจะเจาะให้ครับ สามตัวงวดนี้ครับคุณจะสังเกตได้ว่างวดที่แล้วเนี่ยแปดเจ็ดสองข้างบนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับ หนึ่งเลขนะ หนึ่งเลข นี่คือแนวทางเฮียตีครับ ผมบอกเลยนะ ใครที่ เมื่อวานเจ้าของสูตรนอยหนีไปเที่ยวนอยก็ยังเข้า ใครที่รอ รอชุดสองตัวล่างรัฐบาลไทยกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีกลุ่มแนวทางนะครับให้เข้านะหนูแนวทางเนี่ยแนวทางผมมีทั้งหวยลาวหวยฮานอยและก็หวยรัฐบาล นะครับซึ่งเป็นชุดสองตัวล่างสามตัวบนเนี่ยผมจะให้แอดมินแยกแนวทางไว้ให้ใครอยากได้แนวทางไหนขอแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยเฮียตีปักลิงก์ไว้แล้ว แล้วก็กลุ่มผมไม่ต้องเสียเงินนะครับไม่ต้องสมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้าฟรีนะครับขอแค่ คุณชอบซื้อเลขคุณชอบดูเลขคุณชอบดูแนวทางคุณชอบตามแนวทางคุณเป็นครอบครัวเดียวกับผมแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่เก็บเงินคนดูใดๆทั้งสิ้นใครอยากเข้ากลุ่มใครอยากดูแนวทางดูได้ฟรีครับหาได้ดูแต่ต้องเป็นลิงก์ด้านล่างเท่านั้นลิงก์นี้เท่านั้นใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มนี้แนะนำให้เข้า นะครับนี่คือแนวทางเฮียตีครับ ถามว่าหวยลาวแม่นไหม ผมไม่พูดดีกว่า พูดแล้วเหมือนจะโม้อะถ้าพูดแล้วมันเหมือนโอ้อวดเพราะฉะนั้นแล้วลองติดตามผมเองครับลองติดตามผมเองแล้วคุณจะรู้จักผมเองนะ นี่ครับแนวทางรัฐ ไทยประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกนี่คือแนวทางของเฮียตีคนรักหวยครับงวดนี้ครับ งวดนี้ครับ ขอให้ร่ำรวยและโชคดีทุกๆคนครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกๆคนครับ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับ ปังทุกเลขค่ะหวยลาวยิ่งแม่นใหญ่ค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าชอบเลขไหนตามเลขนั้นพี่คนเราเนี่ยมันจะถูกหวยได้มันจะถูกเลขได้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะ ผมบอกให้ต่อให้ผมแม่นขนาดไหนถ้าคนเขาไม่เห็นนะ ถ้าเขาไม่ชอบอะเลขมันไม่ชอบมันไม่ถูกใจยังไงก็ไม่ถูกครับเพราะฉะนั้นแล้ว ดวงเป็นสิ่งสำคัญใครถูกหวยถูกเลขบ่อยๆมีโชคบ่อยๆแนะนำเข้าวัดทำบุญ นะเข้าวัดทำบุญให้ทาน นะครับสร้างบุญสร้างบารมีเรื่อยๆบุญจะไม่หมดโชคจะไม่หมดโชคจะไม่อับนะครับ อ่าแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับฝากเตือนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับว่ากลุ่มเฮียตีช่วงนี้กลุ่มปลอมระบาดเยอะมากเวลาจะเข้ากลุ่มให้เข้ากลุ่มในไลฟ์สดเฮียตีนะครับซึ่งผมปักลิงก์ไว้แล้วที่ด้านล่างนี้นะครับเป็นกลุ่มใหม่นะแนวทางงวดนี้รัฐบาลไทยผมมีทีเด็ดด้วย ผมมีทีเด็ดด้วยนะใครที่เข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างงวดนี้ผมมีทีเด็ดด้วยเดี๋ยวเอาไว้คุยกันในกลุ่มคุยกันหลังบ้านนะครับผมวันนี้ครับยี่สิบห้ามิถุนายนครับผมมาแจกปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้